ว่าตั้งแต่สมัยคุณแม่เลยเนาะใช่ไหมเพราะเหรียญนี้มีมานานแล้ว แต่ว่าลักษณะของเหรียญเฉกเช่นเลยค่ะ ถ้าเป็นเหรียญแท้จะต้องเป็นเนื้อเงิน แป๊บนึงนะเดี๋ยวหน่อยให้ดู
มีของยายอ่ะ แล้วเขาให้แล้วเบิ่งก่อน เราก็บ่จักเนาะ
เดี๋ยวหน่อยดูก่อนนะ นี่ ถ้าเป็นเหรียญแท้จะต้องเป็นเงินลักษณะแบบนี้ อันนี้ของคุณลูกค้า สีก็ไม่ใช่เงินแล้ว ความแตกต่างอยู่ตรงนี้เนาะอันนี้ไม่ใช่เงิน เดี๋ยวหน่อยให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ เบื้องต้นถ้าเราไม่รู้อ่ะเราก็สามารถเปรียบเทียบโดยน้ำหนักได้ แต่เนื่องจากหลาย ๆ ที่หรือว่าคุณลูกค้าเองอ่ะก็จะไม่มีตาชั่งแบบนี้หรอก ก็หนักประมาณ 25 หรือ 26 กรัมโดยประมาณ อันนี้จะ 23 กรัม สีอ่ะต้องไม่ใช่ก่อน เนาะเนี่ยหน้าตาเป็นแบบนี้ ลักษณะสีของเหรียญน่ะจะไม่ใช่ สีดอกแบบนี้ทั้งหมดนี้ก็คือเพราะเหรียญปลอมมีมาคู่กับเหรียญแท้ตลอดเวลาเลย นะอันนี้ก็เก็บไปยังไม่ใช้
เก็บไปเลยค่ะนะ